เลยแล้วช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนมาคะเนี่ย
ทุกภาคครับยกเว้นภาคใต้
แล้วที่เราเดินอยู่ฟุตบาทก็คือให้ด้วย
ใช่ครับใช่
ช่างหนึ่งให้ทุกๆหลังไหมคะหรือว่าเฉพาะแบบหลังที่เรา
คือส่วนใหญ่ผมจะให้กับทุกหลังอ่ะคือมันก็ต้องรู้ที่งบก่อสร้างด้วย
จ้ะ
ถ้างบสี่ห้าแสนเงี้ยมันก็จะแถมก็ไม่ไหวไง อย่างงบอย่างน้อยต้องเจ็ดแปดแสนอะไรหรือขึ้นไปอะไรเงี้ยเราจะพอแถมได้
อืม มีอะไรบ้างทางฝั่งตรงนี้ช่างอธิบายให้หนูฟังเลย
ฝั่งฝั่งนี้มีมีมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ rain shower แล้วก็ชั้นวาง
จ้ะ
ชั้นวางไอ้พวกเอ่อพวกแชมพูพวกนี้
คือได้ครบแบบนี้เลยตามที่เห็นเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอรีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้นะคะน้องเอ๋ที่จังหวัดอะไรนะคะ แถบก่อนรับเชิญเป็นใคร เดี๋ยวเราพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ช่างหนึ่งครับ
ช่างหนึ่งวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตำบลบางพึ่งอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอนะคะ ผลงานของช่างหนึ่งนะคะ อยู่ที่ฉะเชิงเทราเนาะหลังสวยๆแบบนี้มีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ หน้ากว้างเจ็ดเมตรลึกสิบสองเมตรครับพื้นที่แปดสิบสี่ตารางเมตร
ค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรคะ
สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวครับแล้วก็หนึ่งห้องโถง
หลังนี้เป็นสไตล์นอร์ดิกเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ระยะการก่อสร้างเนี่ยนานหรือเปล่าคะ
อ่าห้าหกเดือนครับ
ห้าหกเดือนเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครสนใจติดต่อช่างหนึ่งไปสร้าง สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์อะไรคะ
เบอร์ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สี่ครับเบอร์โทรและ add ไลน์ได้ด้วยครับ
ค่ะท่านผู้ชมหลังสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถามช่างหนึ่งก่อนดีกว่านะคะฐานรากช่างหนึ่งให้เป็นอะไรคะ
อ่ามีมีต่อเสาเข็มนะครับ
อิฐนะคะ
อ่าอิฐมวลเบาครับ
เสาละคะ
เสาเป็นเสาหล่อครับ
หลังคาล่ะคะ
เป็นของอ่า เอส ซี จี ครับ
โอ้
สีสีเทา อ่าปีกนกนกนางนวลหรืออะไรหรือนกพิราบนกพิราบ
ค่ะ สวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูนะคะน้องเอ๋นะกับช่างหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปรับชมด้านในค่ะในงบก่อสร้างเท่าไหร่คะ
หลังนี้ล้านสองครับ
หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นเองไปชมกันเลยค่ะ ช่างหนึ่งคะแล้วพื้นที่ใช้สอยเนี่ยของหลังเนี้ยทั้งหมดเลยกี่ตารางเมตรคะ
ครับ แปดสิบสี่ครับ
โทนสีสวยมากๆเลยนะคะไอเดีย
เจ้าของบ้านเขาเลือกเองอันนี้
ค่ะเจ้าของบ้านเลือกเอง
ใช่ครับ
แล้วไอเดียในการสร้างบ้านหลังเนี้ยค่ะเจ้าของบ้านได้บอกไหมคะว่าแบบต้องการอะไรบ้าง
เขา เขาเขาเอาเอาแบบข้างหน้ามาให้ผมอย่างเดียวแล้วก็ก็บอกบอกว่าต้องการกี่ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมก็ร่างเปลี่ยนภายในให้
ค่ะ
ก็เขียนแบบออกแบบให้
อ๋อช่างหนึ่งเป็นคนเขียนแบบให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
หนูเห็นด้านหน้าสวยมากเลยนะคะตัวนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อ่าเป็นหินเป็นกระเบื้องลายหินนะครับ
กระเบื้องลายหิน
ใช่ครับ
งานตกแต่งทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดรวมงานบัวด้วยรวมไฟกริ่งด้วยรวมแบบปูกระเบื้องทั้งหมดเลยนี่เลยไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเพิ่มเติมเลย
ไม่มีครับคือมันมันมีนิดๆหน่อยๆครับแต่เอาเอาราคาเนี่ยครับ
หนึ่งล้านสองแสนบาทจบเลยแล้วช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนมาคะเนี่ย
ใช่ครับ ทุกภาคครับยกเว้นภาคใต้
แล้วที่เราเดินอยู่ฟุตบาทก็คือให้ด้วย
ใช่ครับใช่
ช่างหนึ่งให้ทุกๆหลังไหมคะหรือว่าเฉพาะแบบหลังที่เรา
คือส่วนใหญ่ผมจะให้กับทุกหลังอ่ะคือมันก็ต้องดูที่งบก่อสร้างด้วย
จ้ะ
ถ้างบสี่ห้าแสนเงี้ยมันก็จะแถมก็ไม่ไหวไง มันอย่างงบอย่างน้อยต้องเจ็ดแปดแสนอะไรหรือหรือขึ้นไปอะไรเงี้ยเราจะพอแถมได้
อืม นี่เดี๋ยวเราเดินชมนอกข้างๆบ้านก่อนนะคะมีหน้าต่างด้วยแล้วหน้าต่างหลังนี้คือสวยมากเป็นแบบแนวมินิมอลเลยนะคะ
ครับ ครับ
ความสูงจากพื้นจนถึงตัวบ้านอยู่ที่กี่เมตรคะ
อ่าวัดจากพื้นดินถึงถึงกระเบื้องเนี่ยอ่า หกสิบ
หกสิบเซนนะคะแล้วก็มีก่อแบบว่าโชว์ด้านหน้าด้วยนะคะ
ครับ
ซ่อนรางน้ำฝนด้วยนะคะท่านผู้ชมมีบันไดสามขั้นด้านหน้าเป็นระเบียงนะคะขนาดเท่าไหร่คะช่างตรงนี้
อ่าตรงนี้แหละครับค่าระเบียงตรงนี้ครับกว้างสามเมตรห้าสิบ
จ้ะ
ยาวออกมา มาสองเมตรสี่สิบอะถ้าว่าถ้าว่าจากตรงนี้นะ
ค่ะ แล้วก็จะมีด้านบนนะคะ
ครับ
หลังคานี่ให้เป็นอะไรคะตรงต่อเติมตรงนี้
คือ อันนี้เป็นเป็นข้างบนเป็น พี ยู หลังคาเป็นที่ พี ยู ครับแล้วมี ซ่อนราง
จ้ะ
รางน้ำซ่อนรางแล้วเดี๋ยวตรงนี้มีฝ้ายังยังทำไม่เสร็จ
อ๋อคือยังไม่เสร็จเนาะก็จะมีฝ้าให้ด้วยคือปิดเสา
ใช่ ใช่ครับแล้วแล้วมีไฟสองหลอด
มีไฟสองจุดให้กันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนประตูทางเข้าเป็นงานสั่งตัดหรือว่าสำเร็จคะ
สั่งตัดทั้งหมดครับบ้านลูกบ้านผมที่สร้างให้ลูกค้าผมจะสั่งตัดทุกหลัง
สั่งตัดทุกหลังนะคะ
ใช่ครับ
มาค่ะ แล้วถามหน่อยช่างหนึ่งเวลาเราไปรีวิวกันรีวิวเยอะมากแล้วหลายจังหวัดมากๆเลยนะช่างหนึ่งแบบมีคิวให้กับ
ครับ
เอฟ ซี หรือเปล่าบางครั้งแบบกลัว
คือคือขอ
เอฟ ซีกลัวเหลือเกิน
ขอให้ผมมีคิวให้ตลอดขอให้แบบแบบสรุปแบบเสร็จ นัดวันยกเสาเสร็จอะไรเงี้ยผมก็สามารถขึ้นให้ลูกค้าได้เลย
ค่ะ อืมแล้วราคาหลังเท่าไหร่คะที่ช่างหนึ่งจะไปรับสร้าง
คือถ้าต่างจังหวัดอย่างน้อยก็เจ็ดแปดแสนแต่ถ้าถ้าผมอยู่หน้างานใกล้ๆห้าหกแสนผมก็ไปได้ถ้าพอพอมีหน้างานไปใกล้กันอย่างเงี้ยไปทำพ่วงได้อย่างเงี้ย
จ้ะ ค่ะอย่างห้องโถงนะคะมีขนาดเท่าไหร่คะช่างหนึ่งคะ
อ่ากว้างสามเมตรห้าสิบนะครับยาวประมาณแปดเมตร
มีปูกระเบื้องด้วยไซส์หกสิบคูณหกสิบนะคะความสูงจากพื้นถึงฝ้าล่ะคะ
ใช่ครับ เอ่อหลักๆทั่วไปครับประมาณสองเมตรแปดถึงถึงถึงสองเมตรเก้าสิบประมาณนี้
มีฝ้าหลุมให้ด้วยฝ้าหลุมก็คือในราคานี้ทั้งหมดเลย
ครับ ใช่ครับใช่
ไฟเยอะมากนะคะท่านผู้ชมถ้าไฟดาวร้ายเนาะก็มีสอง สี่ หกแปดจุด
แปดครับ
ไฟโคมอีกสองจุดด้วยกัน
ใช่ครับ
มีหน้าต่างแบบมินิมอลนะคะอีกสองบาน
ใช่ครับ
แล้วปลั๊กไฟให้ช่างให้กี่จุดคะ
เอ่อปลั๊กไฟผมถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะสี่ห้าจุดอะห้องรับแขกตรงนี้จุดหนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
สองสามสี่
อื
สี่จุดครับสี่จุด
มถือว่าให้เยอะๆมากเลยแล้วประตูนะฝั่งนี้ที่เราเห็นกันมีประตูอะไรบ้างคะ
อันนี้ประตูอันนี้ประตูห้องนอนแรกครับ
ตรงนั้น แล้วอันนี้คะ
ห้องนอนสองแล้วห้องนอนสามไล่ไปเลย
อืมแล้วก็ทั้งเป็นห้องครัว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปชมกับห้องนอนที่หนึ่งก่อนดีกว่า
อ่ะอันนี้ห้องห้องนอนหนึ่งครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมพามาชมผลงานช่างดีๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรับสร้างเกือบทั่วประเทศไทยด้วยท่านผู้ชมกำลังหาช่างอยู่หนูแนะนำเลยนะช่างหนึ่ง
ครับ
สามารถไปดูเพจได้ติดตามได้นะคะเพราะบางท่านต้องความการันตีนะคะไม่ว่าจะเป็นการันตีจากผลงานของช่างเองหรือว่าบูมเอ๋รีวิวบ้านการันตีให้นะสำหรับห้องนอนที่หนึ่งมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ อ่าสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
ค่ะปลั๊กไฟให้ทั้งหมดกี่จุดคะ
สามจุดครับสามจุดเหมือนเดิม
สามจุดแล้วหน้าต่าง
หน้าต่างก็มีมีบานกระทุ้งสองระบานอันนี้อีกบานเป็นสามบาน
สามบานโอ้โหทำไมช่างให้แบบหน้าต่างเยอะจังเลยคะเนี่ย
มันเป็นเหลี่ยมมุมฉากพอดีมันต้องให้อะครับ
ค่ะแล้วเรื่องสีล่ะคะที่เห็นสีเนียนมากๆมีการรับประกันของงานสีไหมคะ
สีสีเจ้าของบ้านเขาคนเลือกเอง ก็มีหมดแหละครับก็มีงานรับงานโครงสร้างรัฐสถาปัตย์นะครับ
อื
หลังผมมีบริการหลังการขายครับ
ม ค่ะ ห้องนอนห้องที่สองค่ะช่างหนึ่งพาชมหน่อยค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วงานของช่างหนึ่งท่านผู้ชมปกติเราจะเห็นเป็นแบบถ้าราคาเนี้ยเราจะเห็นเป็นลูกบิดกลมๆแต่ช่างหนึ่งให้เป็นลูกบิดเขาควายด้วยนะคะห้องนอนที่สองค่ะ
ครับ ห้องนอนที่สองก็เหมือนเดิมครับปลั๊กสามจุดครับหน้าต่าง บานนี้บานชุดหนึ่ง
ค่ะ
ชุด
ขนาดห้อง
ก็ สามเมตรสิบคูณสามเมตรห้าสิบเหมือนกัน
ค่ะ และทุกประตูนะท่านผู้ชมหนูเห็นมีสต็อปประตูด้วย
แล้วก็ ครับประตูก็จะมีสต็อปประตูทุกทุกหลังนะครับ
โอ้นะคะนี่เลยดูแลใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะของการสร้างบ้านนะบางช่างเนี่ยถ้าเราเปิดประตูอย่างเงี้ยแล้วลมพัดนะประตูตึ้งตึ้งตึ้งเลยประตูพังได้เลยใช่ไหมช่าง
ครับ ครับ ครับใช่ครับอันนี้อันนี้
อ่า
ห้องนอนสาม
ขนาดเท่าไหร่คะ
อันนี้สามเมตรคูณสามสามเมตรห้าสิบห้องนี้จะเล็กนิดนึง
โอ้เล็กนะแต่ใหญ่นะหนูว่าใหญ่เลยจะสั่งได้ดีและลงตัวมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามาเปิดหน้าต่างไว้คือเย็นเลยนะคะ
ครับ ครับ
ไปค่ะ อีกโซนหนึ่งนะคะจะเป็นโซนของ
อันนี้อันนี้ประตู ทางเข้าห้องครัวนะครับกับห้องน้ำเป็นประตูบานแขวนเลื่อน
ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะโอ้โหท่านผู้ชมพอเปิดมาปุ๊บคือลมตีหน้าเลยลมเย็นมากๆนะคะวิวทิวทัศน์ได้ดี
ครับ ลมเย็น ครับ อันนี้ก็ เคาน์เตอร์ครัวก็ได้ตามนี้อันนี้เขาจะเอาเคาน์เตอร์แบบเป็นแบบ เตาแก๊สแบบแบบแบบวางบนพื้นไม่ได้ฝัง
อ๋อค่ะสำหรับห้องครัวมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องครัวนี่มันกว้างอยู่สองเมตรนะครับยาวเจ็ดเมตรเอ๊ะไม่ใช่ลง <laughs> กว้างสองเมตร อ่า ยาวประมาณอ่า ห้าเมตรห้าเอ๊ะ ห้าเมตรห้าสิบได้
ห้าเมตรห้าสิบนะคะท่านผู้ชมต้องประมาณนะเพราะว่าช่างหนึ่งเนี่ยบางท่านบอกทำไมตอบตอบอักอักเพราะว่าช่างเนี่ยทำหน้างานหลายเยอะมาก
ใช่ครับ ลงไม่ใช่ไม่ใช่ห้าเมตรห้าสิบน่าจะน่าจะห้าเมตรห้าเมตรใช่
อ่ะห้าเมตรนะทำหลายหน้างานมากเลยนะคะอ่ะบางครั้งอาจจะจำหน้างานสับสนนิดนึงนะคะ
ใช่
อ่ะมีหน้าต่างให้ครบๆแบบนี้เลยพร้อมปูกระเบื้องนะคะลูกค้าสามารถเลือกกระเบื้องเองได้หมดเลือกสีได้หมด
ใช่ครับ
นะคะตามแบบของช่างที่ช่างกำหนดให้
ใช่กระเบื้องเนี่ยลูกค้าเขาเลือกเองหมดเลยครับ
จ้ะแล้วช่างปกติเวลาช่างหนึ่งทำอ่ะช่างหนึ่งรับสร้างเป็นตารางเมตรหรือว่าตามแบบ อี โอ คิว คะ
แล้วอยู่ที่ลูกค้าสะดวกอยู่ที่งบลูกค้าด้วย
อยู่ที่งบด้วย
ใช่ครับคือผมสร้างได้ทุกแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าบางทีก็ตั้งตั้งช้อยมาว่ามีงบเท่านี้อยากได้เงี้ยได้ทำได้ไหมแล้วก็ถ้าเราบอกว่าได้ก็ก็ได้บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ถ้าบอกถ้า
อืม
ถ้าจะลูกค้าจะเอางบต่ำๆวัสดุก็ต้องลดคอสลงมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ
มีตู้คอน sumer ทางด้านนี้แล้วก็มีช่อง service ทางด้านบนด้วยนะคะอีกห้องหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำมีหนึ่งห้องนะท่านผู้ชมถือว่าจะสั่งได้ดีและลงตัวมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
แยกโซนแห้งโซนเปียกปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเลยนะคะสำหรับห้องน้ำมีขนาดเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ อ่าสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรเมื่อกี้ผมจำสับสนนิดนึง
จ้ะ มีอะไรบ้างทางฝั่งตรงนี้ช่างอธิบายให้หนูฟังเลย
ฝั่งฝั่งนี้มีมีมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ rain shower แล้วก็ชั้นวาง
จ้ะ
ชั้นวางไอ้พวกเอ่อพวกแชมพูพวกนี้
คือได้ครบแบบนี้เลยตามที่เห็นเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ราวแขวน แต่ตรงนี้ก็
ค่ะ
ที่ใส่ใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็ชักโครก one piece แล้วก็สายสายฉีดชำระแล้วก็ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกบานกลมๆอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โหคุ้มมากท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะสรุปหน่อยนะคะสำหรับหลังนี้กี่ตารางเมตรคะและกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
แปด แปดสิบสี่ตารางเมตรครับสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว อ่าแล้วอ่าอ่าใช่ครับปานเนี้ย
ราคาคะ
หนึ่งล้านสองแสนบาทครับ
มีเข็มด้วยอุปกรณ์ในห้องน้ำไม่มีส่วนต่างเลย
ใช่ครับ ไม่มีครับไม่มีส่วนต่าง
ค่ะถ้าใครสนใจนะคะที่จะติดต่อช่างหนึ่งไปสร้างโทรสอบถามช่างได้ที่เบอร์อะไรคะ
อ่าศูนย์เก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าสี่สี่ครับเบอร์โทรและ add ไลน์ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลแล้วก็บ้านสวยๆนะคะวันนี้ช่างหนึ่งมีอะไรจะฝากกับ
อ๋อครับ ได้ครับ
เอฟ ซี ไหมคะ
ก็ไม่มีนะครับคอยติดตามใครสนใจก็โทรโทรมาหาได้เลยครับ
อ่า
โทรโทรโทรหาหรือว่า add ไลน์ก็ได้แต่ถ้าใจดี add ไลน์ดีกว่าแล้วทักข้อความทิ้งไว้มันจะสะดวกกว่า
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ